เขาเกิดมาเพื่อฆ่า Oppo Find X8 Series เลยครับ Oneplus13 มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite แบตให้มาเยอะสุดรวมถึงงานกล้องจากทาง Hasselblad ที่ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ 50 ล้านพิกเซลทุกเลนส์ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ OnePlus 12 เปิดตัวปุ๊บ ผมก็แอบภาวนาให้รุ่นนั้นเนี่ยเข้าขายในไทยอย่างมาก เพราะว่าสเปคค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่สุดท้ายท้ายสุดเหมือนฟ้าฝนจะแกล้งให้ Oppo ไม่ให้เข้าไทย <laughs> ก็เลยเอาตัว OnePlus 12R เข้าแทน แต่แน่นอนครับว่าพอ OnePlus 12R เข้าแทนปุ๊บ drop ทันที ดังนั้น OnePlus 13 ที่หลายคนคาดการณ์ว่าเอ้ยจะต้องมาเข้าไทยอย่างแน่นอนเนี่ยมีความหวังครับ เพราะว่าสเปคที่เปิดตัวในเวอร์ชันจีนเนี่ยน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่งานดีไซน์กันก่อนนะครับ ที่ตัวเครื่องค่อนข้างบางเฉียบมากๆ โดยขนาดความบางจะอยู่ที่ 8.5 มิลลิเมตรและน้ำหนักครับอยู่ที่ 210 กรัม โดยตัวเครื่องยังให้ปุ่ม Alert Slider ซึ่งถือได้ว่าเป็น signature หลักของทาง OnePlus เหมือนเช่นเคย และก็อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ที่ระดับ IP68 หรือ 69 และมีแผ่นระบายความร้อนแบบ VC Cooling ขนาดใหญ่ 9,925 ตารางมิลลิเมตร ช่วยในเรื่องระบายความร้อนจากการใช้งานโดยเฉพาะการเล่นเกม ซึ่งแน่นอนครับว่าสายเกมเมอร์เนี่ยเขาเล่นเกมแบบหนักหน่วงอยู่แล้ว เกม Triple A ก็ให้มาสุดครับ ดังนั้นระบบระบายความร้อนตัวนี้ช่วยไว้ได้เยอะมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปชิปเซ็ตของเขาคือ Qualcomm Snapdragon 8 Elite เร็วแรงสุดในยุคนี้ที่เป็นสถาปัตยกรรมขนาด 3 นาโนเมตร และ Speed Clock สูงสุด 4.32 GHz ตัว RAM นะครับจะเริ่ม starter ที่ RAM 12 GB หัวอ่านเป็น LPDDR5X นะครับ ซึ่งความจุสูงสุดที่ตัว RAM ได้คือ 24 GB ส่วน Storage ให้มาเป็นแบบ UFS 4.0 ตัวสูงสุดจะอยู่ที่1 TB และแน่นอนครับว่าผลคะแนนการทดสอบจากทาง AnTuTu สำหรับชิปเซ็ตตัวนี้ 3 ล้านกว่าคะแนนคือเครื่องการันตีพิสูจน์ว่านี่คือชิปเซ็ตที่แรงที่สุดในฝั่งของตระกูล Qualcomm Snapdragon ในปีนี้อย่างแท้จริงครับ ด้านหน้าจอครับเป็นหน้าจอแบบ BOE X2 แบบ OLED ขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียด 2K หรือ Quad HD+ Refresh Rate แบบ LTPO 120 Hz ค่าความสว่างสูงสุด 4,500 นิต พร้อมดีไซน์ไฟสาร 100%และค่าแสดงผล 1,000 ล้านสีนะครับ ที่สำคัญรองรับการสแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิก มือเปียกเราก็สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ทันใจ ด้านแบตเตอรี่ให้ความจุมากถึง 6,000 มิลลิแอมเรียกได้ว่าเยอะสุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับ ส่วนการชาร์จไวก็ให้มาที่ 100 วัตต์ และไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สายนะครับรันบน Android 15 ที่ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน15 เหมือนกับของ Oppo เลย ซึ่งแน่นอนว่าฟีเจอร์ AI จากทาง OnePlus ก็จะให้เหมือนกับของ Oppo ทุกประการ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับ OnePlus กับ Oppo ก็คืออยู่ในเครือเดียวกันนั่นแหละส่วนไฮไลท์ครับ งานกล้องแน่นอนครับว่ายังคง collab กับทาง Hasselblad เหมือนเช่นเคย และให้ความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลทั้ง 3 เลนส์ เลนส์หลักใช้เซนเซอร์ Sony LYTIA LYT 808 ขนาดเซนเซอร์อยู่ที่ 1 ต่อ 1.4 นิ้ว มาพร้อมกับกันสั่น OIS และ Auto Focus เลนส์ Ultra Wide ครับ ใช้เซนเซอร์ของ Samsung ISOCELL JN5 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1 ต่อ 2.75 นิ้ว มุมกว้างให้มากถึง 120 องศา และยังสามารถถ่ายโหมด macro ได้เข้าใกล้ถึง 2.5 เซนติเมตรอีกต่างหาก เลนส์ Periscope ครับใช้เซ็นเซอร์ Sony Lytia LYT 600 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1 ต่อ 1.953 นิ้วนะครับ แบบ Multi Prism Reflection ซูมได้สูงสุด 3 เท่า แบบไม่สูญเสียรายละเอียด และมีกันสั่น OIS ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งคือสามารถซูมได้ไกลถึง 100x ด้วย เอาสิ คู่แข่งทางโดยตรงของ Oppo Find X8 Series เลยนะครับ ซึ่งฝั่งนั้นเขาซูมได้ 120 เท่า อันนี้ซูมได้ 100 เท่าเช่นกัน แต่ว่าความละเอียดอย่างที่บอกไป 50 ล้านทุกตัว ทุกเลนส์ ทุกระยะไม่เกินจริงแน่นอนครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะได้ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเซ็นเซอร์อะไร แต่ที่สำคัญได้ทั้ง auto focus แล้วก็ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ถ่ายวิดีโอได้ที่ 8K สำหรับกล้องหลังนะครับ ส่วน 4K ได้ที่ 4K 4K 60 เฟรม per second ส่วนกล้องหลัง 8K 30 เฟรม per second ครับ OnePlus 13 มีให้เลือก 3 สีครับ คือขาว ดำ และน้ำเงิน โดยความจุเริ่มต้น RAM 12 GB ROM 256 GB จะอยู่ที่ 4,499 หยวนหรือประมาณ 21,400 บาท ราคาดีเหมือนเดิมครับ ดังนั้นเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าเวอร์ชัน global จะเปิดตัวเมื่อไหร่ และ Oppo จะนำพาเอา OnePlus 13 เข้าไทยหรือไม่ ต้องติดตามกันแล้วก็ไปกดดันกันเยอะๆนะครับ เราเชื่อว่า OnePlus 13 เข้าไทยเมื่อไหร่ Oppo Find X8 ตายเรียบแน่นอนครับคุณผู้ชม